อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เอ็มบัปเป้ พาปารีสเชือดนิ่มไอ้มาลาย 2-1 เริ่มเกมมาได้ 5 นาทีแปแชร์ออกนำ 1-0 อย่างรวดเร็ว เนย์มาร์ยกบอลข้ามแนวรับทีมเยือนให้กับคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่วิ่งเข้าไปในเขตโทษก่อนวอลเล่ด้วยขวาทันทีบอลพุ่งเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ม้าลายมีโอกาสลุ้นบ้างในนาทีที่ 18 ฮวนกวาราโดเปิดให้กับอาคาดิอุสมิลิตได้โมงแต่ก็ติดเซฟดอนนารุม่าบอลไปถึงดูซานวลาโฮวิชตอกส้นกลับเข้าไปแต่ติดตัวรามอสที่นอนขวางอยู่ ฟิลิปคอสติสเก็บตกคนสุดท้ายได้แต่ยิงไม่เข้ากรอบ พอทำมาได้ก็เป็นแป๊แชร์ที่ขยับขึ้นนำ 2-0 ในนาทีที่ 22 เอ็มบัปเป้คนเดิมชิงออกขวาให้กับฮาคิมี่ ที่ตบคืนมาให้หวดด้วยขวาในเขตโทษเข้าไปอย่างเด็ดขาด จากนั้นแป๊แชร์ยังครองเกมรุกได้มากกว่าแต่เจาะเพิ่มไม่ได้ 45 นาทีแรกยังนำอยู่ 2-0 ครึ่งหลังเอ็มบัปเป้มีลุ้นแฮตทริกเมื่อหลุดเข้าเขตโทษฝั่งขวาหลังเลียเนลเมสซี่จ่ายให้ก่อนเลือกยิงมุมแคบแต่ไม่เข้ากรอบ 3 นาทีถัดมายูเวนตุสตีไข่แตกไล่มา 2-1 จากการเล่นเตะมุม ฟิลิปคอสติสเปิดโค้งจากซ้ายไปถึงเวสตันแมคเคนนี่ตัวสำรองขึ้นโขกส่งบอลเข้าประตูอย่างงดงาม แม้แชร์ลุยต่อและมีโอกาสยิงเพิ่มในนาทีที่ 64 เมสซี่จ่ายให้เอ็มบัปเป้หลุดเข้าเขตโทษก่อนยิงด้วยซ้ายเต็มแรง บอลพุ่งถากเสาไกลออกหลังไปนิดเดียว ช่วงท้ายเกมเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้ต่างมีโอกาสทั้งคู่แต่ก็ติดเซฟ จบเกมแพ้แชร์เปิดรังเสือนชนะยูเวนตุส 2-1 คิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าซุปเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงแสดงความเชื่อมั่นว่าตัวเอง จะคว้าบัลลงดอร์ได้ในเร็ววันนี้ คิเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าซุปเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงวัย 23 ปีได้แสดงความเชื่อมั่นว่าตัวเองจะคว้าบัลลงดอร์หลังหมดยุคของเลโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโด ปารีสแซงต์แชร์แมงได้ทำการต่อสัญญากับสตาร์ชาวฝรั่งเศสไปจนถึงปี 2025 โดยลงเล่นให้กับแปแชร์ไปทั้งหมด 223 นัด ทำไป 180 ประตูกับอีก 88 แอสซิสต์ โดยเอ็มบัปเป้ได้ให้สัมภาษณ์กับ New York Times โดยกล่าวไว้ว่า ผมคิดว่าตัวเองใกล้จะคว้ามันได้แล้ว ผมพูดมาตลอดว่าฝันถึงทุกสิ่ง แต่ผมไม่ตีกรอบให้ตัวเองหรอกนะ อย่างที่คุณพูดแน่นอนมาถึงยุคใหม่แล้วกับโรนัลโดหรือเมสซี่ คุณจะหยุดได้แล้วเราต้องมองไปที่คนอื่นๆและคนใหม่ๆนับตั้งแต่ปี 2008 เมสซี่สามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์ไปถึง 7 ครั้ง ในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดคว้าไปได้ 5 ครั้ง มีเพียงลูก้าโมดริชคนเดียวเท่านั้นที่สอดแทรกเข้ามารับรางวัลได้ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เธียรี่ อองรี ตำนานหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศส ตอบคำถามเปรียบเปรยว่าในความคิดของตน อย่างยกย่องให้คีเลียน เอ็มบัปเป้ ดาวยิงนรกแตกแห่งปารีสแซงต์แชร์แมงเหนือกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าตัวจบสกอร์จากแมนซิตี้ เพราะเอ็มบัปเป้สามารถเล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่งกว่า และสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนๆได้ด้วย คิงอองรีตอบคำถามว่าใครดีกว่ากันระหว่างเอ็มบัปเป้กับฮาแลนด์โดยระบุว่า เอ็มบัปเป้สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้ด้วยตัวเองและจบสกอร์ได้เช่นกัน แต่ฮาแลนด์ไม่สามารถสร้างสรรค์ให้คนอื่นได้ ขณะที่เอ็มบัปเป้ยังสามารถเล่นได้ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้าย หรือขยับไปเล่นเป็นตัวเป้า ส่วนฮาแลนด์เล่นได้แค่หน้าเป้าเท่านั้น เอ็มบัปเป้สามารถพาทีมเอาชนะเรอัลมาดริดได้ด้วยปีก่อน ดังนั้นผมยังคงโหวตให้เอ็มบัปเป้เหนือกว่า ด้วยความที่คีเลียน เอ็มบัปเป้ได้ชื่อว่าเป็นนักเตะระดับ world class ไปแล้ว แน่นอนว่าทุกการกระทำและเรื่องราวต่างๆ จะอยู่ในความสนใจของเหล่าสาธารณชน นอกเหนือจากเรื่องผลงานในสนาม ตอนนี้ก็มีอีกเรื่องที่แฟนๆให้ความสนใจกันมาก นั่นก็คือเรื่องของความรัก ว่ากันว่าตอนนี้เจ้าหนูคีเลียน เอ็มบัปเป้กำลังคบหาดูใจ และสานสัมพันธ์กับนางแบบสาวคนหนึ่ง ที่มีดีกรีเป็นถึงนางแบบระดับเพย์บอยเป็นเวลากว่า 7 เดือนแล้ว เรื่องราวเป็นมายังไงนั้น ติดตามกันได้เลยครับ เอ็มบัปเป้เป็นนักฟุตบอลที่โด่งดังและประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อย เช่นเดียวกับเรื่องความรัก นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่หลายๆคนพูดถึง ถ้าย้อนเวลากลับไปในอดีต ก็มีชื่อสาวๆหลายคนที่มีข่าวพัวพันกับเอ็มบัปเป้ เริ่มจากอาลิเซียไอลี่ นางแบบดีกรีมิสฝรั่งเศส ถ้ายังจำกันได้ นี่คือสาวที่ปรากฏตัวที่บนอัฒจันทร์ในศึกฟุตบอลโลกปี 2018 รอบชิงชนะเลิศที่รัสเซีย ว่ากันว่าเธอคนนี้เดินทางมาให้กำลังใจเอ็มบัปเป้อยู่บ่อยๆ แต่ทั้งสองก็ไม่เคยออกมายืนยัน หรือออกมาตอบสนองเรื่องความสัมพันธ์ก่อนที่จะเงียบหายไป แต่สื่อในฝรั่งเศสเชื่อว่าทั้งคู่คบกันจริง ถัดมาที่มีข่าวคนดังๆ ก็จะเป็นเอมมาสเมธ ดาราสาวชื่อดังที่เป็นลูกสาวของนักร้องดาวิดฮัลลิเดย์และนางแบบเอสตอลเลอเฟอร์บู โดยสองคนนี้มีรูปคู่กับเอ็มบัปเป้ว่อนโลกโซเชียล ทั้งที่สนามฟุตบอลและสถานที่อื่น แต่ก็ไม่เคยมีการยืนยันในเรื่องของความสัมพันธ์เช่นกัน ล่าสุดสื่อในฝรั่งเศสตีแผ่เรื่องราวความรักของเอ็มบัปเป้อีกครั้ง โดยปรากฏรูปภาพของดาวเตะแป๊แชร์ที่กำลังอุ้มสาวนิรนามรายหนึ่งจูจีกันอย่างมีความสุขบนเรือยอชต์สุดหรูส่วนตัว ภายหลังทราบว่าเธอคนนั้นชื่อว่าอีเนสลาอู ว่ากันว่านั่นคือวันที่ทั้งคู่ไปออกเดทกัน หลังควงคู่ไปร่วมงานเทศกาลหนังที่เมืองคาน เธอเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสแอลจีเรีย ปัจจุบันอายุ 32 ซึ่งแก่กว่าเอ็มบัปเป้ 9 ปี แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คืออีเนสลาอู นางเป็นทรานสเจนเดอร์หรือสาวประเภท 2 นั่นเอง ราอูได้ตัดสินใจผ่าตัดแปลงเพศตอนอายุ 16 และได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว พร้อมกับความฝันในการเป็นนางแบบชื่อดัง และก็มุ่งมั่นเดินสายมานับตั้งแต่นั้น โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของแคโรไลน์คอสลีย์ซึ่งเป็นนางแบบข้ามเพศชาวอังกฤษ จากนั้นไม่นานความฝันของนางก็เป็นจริง หลังได้กลายเป็นนางแบบสาวประเภท 2 คนแรก ที่ได้เข้าสู่วงการนางแบบระดับเพย์บอย โดยได้ขึ้นปกนิตยสารมาแล้ว 2 ครั้งในปี 2014 และ 2017 และได้เป็น Playmate of the Month ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2017 ด้วย อิเนส ลาอูใช้ชีวิตแบบผู้หญิงโดยทั่วไป โดยไม่ได้เปิดเผยตัวตน จนกระทั่งอายุ 24 ตอนที่อายุ 18 เธอเองก็มีอาชีพเป็นนักเต้นที่เกาะอีบิซาและได้ร่วมงานกับศิลปินดังอย่างเดวิดกอตตาด้วย ถึงจะมีกระแสต่อต้านไม่น้อย ที่สาวประเภท 2 ได้ก้าวเข้าสู่วงการนางแบบชื่อดังอย่างเพลย์บอย แต่เธอก็ได้พิสูจน์ตัวเองไว้มากมาย พร้อมเปิดเผยเรื่องราวผ่านคอนเทนต์ A to Z Issue ของ Playboy ในชื่อ Evolution เพื่อวัตถุประสงค์ให้ทุกคนยอมรับและเปิดกว้างสำหรับเพศอื่น ไม่ใช่แค่ชายแท้หรือหญิงแท้เท่านั้น ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไปในทุกๆวันและเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเพศไหนก็สมควรได้รับการปฏิบัติและได้คุณค่าที่เท่าเทียมกันหมด ขอแค่เป็นคนดีเท่านั้น แน่นอนว่าเอ็มบัปเป้ก็เปิดกว้างและยอมรับ และพร้อมเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคน เกี่ยวกับบุคคลที่เป็นทรานส์เจนเดอร์เช่นกัน ผ่านความสัมพันธ์ที่พี่แกมอบให้กับอิเนสลาอูมาเป็นเวลากว่า 7 เดือนนี้เองคริสโตฟ กอลติเย่เทรนเนอร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงยอมรับครึ่งหลังทีมทำผลงานได้แผ่วลง และเปิดโอกาสให้ยูเว่ได้ลุ้นยิงหลายครั้ง แต่ภาพรวมพอใจกับฟอร์มของลูกทีม แปแชร์นำ 2-0 ตั้งแต่ 22 นาทีแรกจากการยิงของคีเลียน เอ็มบัปเป้ แต่ครึ่งหลังยูเว่เล่นได้ดีขึ้นและทวงคืนได้ 1 ลูกจากเวสตันแมคเคนนี่ก่อนจบที่สกอร์ 2-1 เรามีปัญหาหลังพักเบรกเราปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสมากไป แต่ในภาพรวมผมแฮปปี้กับฟอร์มการเล่น เราตั้งรับลึกขึ้นเพื่อเล่นโต้กลับในหลายครั้งซึ่งเป็นสิ่งที่ผมพอใจกับสิ่งที่เราทำได้ในครึ่งแรก ตอนแรกเรานำ 2-0 ประตูที่ 3 จะต้องมาฝั่งที่ถูกต้องหรือไม่ก็ผิดฝั่ง การยืนตำแหน่งของเราผิดพลาดตอนรับมือลูกเตะมุมสั้น และเปิดโอกาสไปหลายครั้ง และนี่คือการแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกและเราเองก็มีโอกาสทำประตูที่ 3 มัสซิมิเลียโน อัลเลกรีเทรนเนอร์ของยูเวนตุสพอใจลูกทีมเล่นกันได้ดีแล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงกันต่อไป หลังความพ่ายแพ้ต่อแปแชร์ 1-2 ยูเวนตุสเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในเซเรียอายังไม่น่าประทับใจนัก เกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกก็ต้องเจองานหนัก โดยออกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมง และก็เสีย 2 ประตูตั้งแต่ 22 นาทีแรกก่อนแพ้กลับออกมา 1-2 เราเล่นกันได้ดีทีเดียว เป็นโอกาสที่เสียเปล่า เราต้องมีความชัดเจนให้มากกว่านี้ เราต้องสร้างสรรค์โอกาสทางซ้ายให้มากขึ้น เรายังทำไม่ดีพอ เราสร้างอันตรายในการขึ้นเกมทางขวาของแมคเคนนี่ เราต้องปรับปรุง นี่เป็นเกมที่เสียโอกาสไปเปล่าๆ ดูซานวาลาโฮวิชมีโอกาสที่จะยิงตีเสมอ 2-2 ในครึ่งหลัง แต่ก็ถูกโรนัลดูม่าป้องกันเอาไว้ได้ วาลาโฮวิชมีเกมที่ดี เรารู้ว่าเราต้องปรับปรุงและต้องทำงานหนักในเรื่องนี้ เรากำลังรอนักเตะบางคนกลับมาเพิ่ม ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับยูเว่ บางครั้งเราก็ต้องเสี่ยง พวกเขามีบรรดากองหน้าที่รวดเร็วที่สุดในโลก แต่เราก็ป้องกันได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง และเราต้องปรับปรุงกันต่อไป